ช่วงนี้กระแสของการซื้อประกันความคุ้มครองโรคร้ายแรง Care Plus ของเมืองไทยประกันชีวิตกำลังเป็นที่สนใจของตลาด และก็มีผู้คนมากมายติดต่อมาถามรายละเอียดกับ เอ็ม ผ่านช่องทางออนไลน์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา เชียงใหม่ จากศรีสะเกษบุรีรัมย์นครศรีธรรมราชชลบุรีนะครับ แล้วก็มีจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ จังหวัดที่อยู่ในพอร์ตในข้อมูลของ เอ็ม ที่ไม่ได้กล่าวถึงอีกมากมายเลยนะครับ มันไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเผชิญกับโรคร้ายแรง อยากจะเผชิญกับโรคมะเร็ง อยากจะเผชิญกับโรคไตโรคหัวใจ เพราะว่าการที่ถ้าเราไปเจอกับมันสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะ อย่างน้อยชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะครับ ถ้าเจอมานี่หนักเลย จะมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งครับที่ผมดูแลเคสอยู่อยู่ที่โซนภาคอีสานนะครับเขาก็พูดออกมาคำคำหนึ่งแล้วมันทำให้ผมรู้ได้เลยครับว่า เอ้ย สิ่งที่ตัวแทนพูดเนี่ยสิ่งที่เราพยายามบอกนะครับมันไม่ใช่ว่าเราคิดไปเอง เขาบอกว่าเนี่ยน้องเอ็มคือพี่มีความกังวลใจมากๆเลยนะ คือพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าเราจะเป็นโรคร้ายแรงหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้อยากเนาะเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของพี่เนี่ยมาใช้จ่ายกับโรคพวกนี้เราอยากจะมีเงินเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงบั้นปลายชีวิตมากกว่า ฉะนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจที่อยากจะทำประกัน Care Plus โรคร้ายแรง นี่เลยครับคือเสียงสะท้อนจากลูกค้าที่เขาก็มีความเข้าใจว่า การที่เรายอมนำเงินก้อนเล็กๆ ที่เราเรียกกันว่าเบี้ยประกันจากเราเนี่ยออกมาซื้อประกัน เราจะได้รับความคุ้มครอง โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเบียดเบียนเงินเก็บของเราเลยนะครับ ถ้าวันนั้นมาถึงจังหวะที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมาถึงอย่างน้อยนะครับ ความอุ่นใจก็เกิดขึ้น เพราะเรามีประกันโรคร้ายแรง ถ้าเกิดวันนี้นะครับตัวคุณเองสนใจชำระเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ แปด บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็ให้ความคุ้มครองด้านโรคร้ายแรงเนี่ยการรักษาเนี่ยเป็นหลักล้านเลยทีเดียว สนใจข้อมูลนะครับสามารถติดต่อ เอ็ม มาได้ตามข้อมูลเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Contact ที่ผมให้ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ หรือจะดูในคำอธิบายคลิปก็ได้เช่นกันครับ